สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้มือใหม่หัดเลี้ยงงัวกะ ได้ประสบปัญหากับโรคลำปีสกินครับ จังได้ทดลองสูตรของรองผู้ว่าจังหวัดขอนแก่น เรื่องการนำ รังปลวกครับกับน้ำข้าวเจ้ามาผสมกัน นะครับ ตามขั้นตอนที่เฮ็ดครับแล้วก็ไปทา ตามตัวงัวก็สิเฮ็ดให้งัว อาการรักษาโรคเป็นตุ่มหรือโรคลำปีสกินในงัวนั้นหายไปได้ครับ ซึ่งก็เป็นข่าวตาม สื่อโซเชียลต่างๆนะครับผมก็ได้ฮู้ จากโซเชียลคือกันครับก็เลยนำมา ทำการ ปรุงยานะครับตามสูตรที่กำลังจะแนะนำท่านผู้ชม
รังปลวกเหรอ เอาทำเป็นปูนใช่ไหม
สำหรับท่านใดที่กำลังประสบปัญหากับโรคลำปีสกินครับลองเบิ่งวิธีทำครับ ขั้นแรกก็คือไปหารังปลวกซึ่งเป็นรังปลวกที่ขึ้นตามต้นไม้นะครับหรือเขาเอิ้นว่ารังปลวก รังปลวกนกขุมนะครับ ได้มาแล้วก็ทำการมาเผาซะนะครับเผาให้สุกนะครับ อีกในขณะที่เฮาเผาสุกแล้วก็ให้เอาไปตำนะครับตำให้ละเอียด ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือ ตำนะครับ ขณะที่ สุกแล้วมาตำนะครับนี่ กำลังตำนะครับตำให้ละเอียด ตำแล้วก็ต้องหาหยังมาร่อนอีกนะครับให้มันเป็นผงในลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นผงผงครับ ส่วนน้ำข้าวเจ้าที่ตั้งไฟไว้ในหม้อก็จนเดือดนะครับตั้งก็จนเดือดเดือดเสร็จแล้ว
อันนี้อันนี้
ก็เฮามารินเอาแต่น้ำนะครับ น้ำที่เป็นน้ำจากน้ำข้าวต้มนะครับ
บ่ต้องคนดอกเทเลย
รินไว้ ให้ได้น้ำที่ต้มสุกแล้วนะครับ
วางใหม่ๆนะ
มันยังเป็นแม่เหล็ก แต่เอาทิ้งเพื่อมันยังเป็นแม่เหล็กอยู่เลย ขอคน
เอาเลย
นี่ก็เป็นการร่อน อ่า รังปลวกที่เผาสุกแล้ว ที่เราตำตำเสร็จเราก็จะมาร่อน อ่า โดยใช้ อ่า ตะข่ายตาทีนะครับร่อนเอาแต่ผงของมันนะครับ เพื่อที่จะเอาผงของมันนี่ ไปผสมกับน้ำข้าวเจ้าที่เราต้มสุกนั่นนะครับ พอเราได้ วัสดุทั้งสองอย่างแล้วนะครับ คือรังปลวกที่ตำละเอียดแล้วเป็นผงแล้ว ก็นำมาผสมกับน้ำข้าวเจ้าที่เราต้มจนเดือดแล้วก็เทเอาแต่น้ำมันมานะครับ
คนคน
แล้วก็คนให้เข้ากัน นะครับ
น้ำสี่ลิตร
คนให้เข้ากันให้ดี นะครับ มันก็จะรู้สึกว่า มันสีเปลี่ยนไปนะครับ เป็นสีดำๆเป็นเหมือนผงถ่านนะครับ พอเข้ากันดีแล้วเฮาก็แบ่งส่วนหนึ่งนะครับ เอาพอแต่ จะพอใส่นะครับ ไปสำหรับทาตัวมัน ถ้าหากว่าเหลือเฮาก็เก็บใส่ กระป๋องหรือใส่ขวด เก็บไว้ในตู้เย็น จากนั้นเฮาก็นำมาทาตามตัวงัว ของเฮาที่เป็นตุ่มนะครับ
ทาไปเลย
ทาตามตัวหรือจะชโลมไปให้ทั่วลำตัวมันเลยก็ได้นะครับ ซึ่งท่านผู้ว่าท่านบอกว่าถ้าหากทาแล้วตุ่มที่เป็นตุ่มขึ้นนะ
ต้องทาหนาเบิด แค่ทาหนา
กะตุ่มจะอยู่ภายในคืนหนึ่งหรือสองคืนนะครับ
เออนี่แค่ตุ่มๆนี่แค่นี้กำลังขึ้น
ส่วนที่เป็นแผลนั่น ก็จะหายภายในบ่เกินสามมื้อนะครับ
เป็นตุ่มกำลังขึ้น
สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เป็นภูมิปัญญา
นี่มันบ่ชัด
ชาวบ้านชุมเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมาโดนนะครับ
มันต้องคอ
ครับ ตอนนี้มือใหม่เด็กบ้านสวนก็กำลังทำการทาไปตามตัวของงัวนะครับ
และคอตุ่มนะ
ก่อนก็บ่ให้ออกจากคอก
ซึ่งงัวของมือใหม่เด็กบ้านสวนนี่ ก็ยังตุ่มยังบ่ทันแตกเป็นแผลนะครับ เป็นแค่ตุ่มขึ้น ก็พอดีเจอสูตรของท่านรองผู้ว่าขอนแก่นก็เลยเอาลองมาใส่เบิ่งนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมท่านใดที่ อยากทดลองใส่ก็เอาตามสูตรที่เด็กบ้านสวน เฮ็ดนำเสนอมาตั้งแต่ตอนต้นนะครับ
อืมต้องสิพอไปใส่อยู่นี่
ส่วนจะได้ผลหรือจังใดก็เดี๋ยวคอยติดตามครับ
สิออก
จะรายงานผลให้ทราบในตอนต่อไป ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ สำหรับวัคซีนที่จะใส่นั้นตามที่คุยกับบริษัทแล้วว่ายังบ่มีวัคซีนที่จะทำการรักษาหายครับ
มันหมดนะ
นอกจากรักษาตามอาการครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ